วันนี้เรามาที่สยาม Amazing Park นะ ไม่เห็นน่ากลัวเลย ซันจากช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้ art มันป๊อปนะครับ วันนี้รายการ Everybody Shoot ใครๆก็ถ่ายรูปได้ อี พี ที่ สี่ นะครับ วันนี้เรามากับ
เย้
เย้ ไม่มีใครพูดชื่อเลย
แขกรับเชิญคนน่ารักของเรานะคะ
น้องลีเกตคร
ค่ะ
เย
สัวัสดีค่่ะ
บเย รายการเรานะครับก็เหมือนเดิมคอนเซปต์ก็คือ เราเชื่อว่าใครๆก็ถ่ายรูปได้ ปกติลีเกตถ่ายรูป
ถ่ายบ้างค่ะช่วงหลังก็ไม่ค่อยได้ถ่าย
ไม่ค่อยได้ถ่าย
ไม่ค่อยได้พกไปไหนอะไรไม่ได้ไปเที่ยว
อ๋อ อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้ครับต้องถ่ายจริงจัง เราจะมีโจทย์มีอะไรให้เรียบร้อยเลย เดี๋ยวถามก่อนคือตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับผลงาน
อืม อืม ตอนนี้ก็หลักๆก็เรียนหนังสือ <laughs> ทำทีสิส
เฮ้ย อ่า
อ่าแล้วก็มีทำงานบ้างมีถ่ายแบบบ้างถ่ายโฆษณาถ่ายแบบนู่นนี่
อ่าถ่ายแบบ อ่าโอเค ก็วันนี้เราก็จะมาแจกโจทย์กันนะครับ โดย <laughs> ครีเอทีฟของเราจะเป็นคนแจกโจทย์นะครับ เดี๋ยวเราไปนั่งไปนั่งกันนั่งกันก่อน
ค่ะ นั่งรอนั่งรอ
นั่งตรงนี้เลยเหรอ
นั่งนี้แหละ
ได้ยัง
โอเค อ่าวันนี้โจทย์คืออะไรครับอ๋อเดี๋ยวก่อน
แล้วกัน
ไม่ได้เลยนะวันนี้ วันนี้เรามาที่สยาม
ถึงนะ
Amazing Park นะ
เกือบลืม
เกือบลืมนะ อ่ะ แจกโจทย์เลยเติ้ล
เขาบอกว่าคือตอนเนี้ยอ่ะโควิด social distancing ก็คือ
ถึงขนาดนี้เหรอ
<laughs> วัดระยะค่ะ
คือเราจะ แบบต้องถ่าย subject อะไรก็ได้ในระยะหนึ่งเมตรอ่ะ
อืม
นี่จะประมาณนี้
หนึ่งเมตรเท่านั้นอ่ะ
ใช่หนึ่งเมตรเท่านั้น
ใช่ อย่างเช่นสมมุติเราอยู่อย่างนี้ถ่ายแชะ
อืม
subject ต้องอยู่ตรงนั้นห้ามใกล้ห้ามไกลกว่านี้
โอเค โอ้
อ่า
จริงจังว่า
ต้องถือตลับไปด้วย
<laughs> ถ้าไม่มั่นใจ
อ๋อหนูหนูถือเอาก็ได้แล้วก็ถ่าย
ห้ามโกงไงห้ามโกง
อังโกง
ข้อสองก็คือเรามีกล้องมาให้มีกล้องสามอัน
ครับ
แต่ว่าเราไม่เอาสีที่มันติดมาให้นะเราแบบว่าไปทำสีมาให้ใหม่
เออ อ่า มันมีสีแบบ
มีหนึ่งสองสาม
อืม
หนึ่งสองสามจะเอาสีอะไรหนึ่ง
ให้
หนึ่งค่ะ
อ่าแกะดูซิว่าสีอะไร
โอเค
พี่เอาสามแล้วกัน
สองแล้ว
สีอะไร
อ่ะ ปอไม่ต้องเลือก
ปอไม่ต้องเลือกแล้วหมดสิทธิ์ก็คือ
โอเค
ถ้าเกิดเราอยู่ในที่ร่มนะคืออย่างเงี้ยไม่ต้องได้
อืม
แต่ถ้าเกิดเราอยู่ที่ร่มอย่างเงี้ยแค่เนี้ยก็ต้องเปิดแฟลชแล้วก็คือกดค้างไว้จนไฟมันขึ้นนี้สีแดงแล้วก็กดืถ่าย
เปิดแฟลชได้ อ
ก็ขึ้นฟิล์มทุกครั้งใช้เป็นเนาะสิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือ
ม
อย่าถ่ายอะไรธรรมดาดอกมงดอกไม้อะไรเงี้ยไม่ได้นะ
ใช่เรา คือทุกคนจะไม่เหมือนกันแน่ๆ คอนเซ็ปต์ก็จะไม่เหมือนกัน
อ่าทีนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับ เราก็ไปกันเลยไป
เดี๋ยวเดี๋ยวพึ่งก็คือ
ฮะ อะไร อ๋อลืมไปเลย ลืมไปเลยไหนๆก็มาพี่อ่ะถ่าย
อยาก อยากได้ซีน
portrait ไม่เก่ง แต่ว่าอยากถ่าย
ก็คือเห็นว่า
เห็นพี่ซันใส่สตรีใช่ไหม
เออใช่ ขอเวลาสิบห้านาทีลองลองหน่อย
ได้
ใช่เราค่อยแยกย้าย
ก่อนที่เราจะไปลุยกันอ่ะปะปะปะ
One of a kind, hard to find. I can take you off
อยากทำอะไรทำเลย
เริ่มเลยทำเลย
พี่จะแบบ แนบไปเรื่อย
เราไปเที่ยว
Drives me crazy. One of a kind,
ไปฮะ
hard to find. I can take you off my mind. Your design drives me crazy, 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 crazy.
ไปไหนดีนะ
ๆแล้วไปไหน เนี่ยมันต้องแบบว่าอยู่ข้างนอกๆหน่อยนะ สว่างสว่าง
ได้ค่ะ
Hard to find. I can take you off my mind. Your design drives me crazy. One of a kind, hard to find. I can take you off my
น้องลิเกตครับ เดี๋ยวเราจะต้องแยกย้ายกันนะครับ
อ๋อ
ปอจะพาลีเกตไปเดินดูนู่นดูนี่ระหว่างทางก็คือ snap แบบคือคิดกันไปเลยได้คอนเซปต์อะไรอะไรยังไงอยากถ่ายอะไร
อืม
เพราะ สามสิบหก รูปอะได้เรื่อยๆอยู่แล้ว
อืม
คิดไปได้เรื่อยๆ เราเอาจริงๆอาจจะแบบห้ารูปหกรูป
เวลาตั้ง เดี๋ยวเราจะจะมาเจอกันประมาณบ่ายสามสี่สิบห้าโอเค แยกย้ายค่ะ
โอ้โอเคค่ะ
ขอให้โชคดีค่ะ
<laughs> ยากแล้ว
เอาละครับ เราจะเดินไปทางไหนของพี่ต้องเดินไปทางไหนเนี่ย
ไม่รู้แล้วแต่พี่ซันใช่เพราะว่าก็คือ
อ๋อแล้วแต่เลยเหรออ๋อได้ได้
social distancing ไม่เราต้องอยู่ไกลๆกันด้วย
อ๋อ อ๋อ เราต้องอยู่ไกลกันด้วย
ใช่ ซันถ่ายอะไร
ถ่ายวงกลมแล้วก็ให้มันแล้วอันนี้มันก็ดูวงกลมข้างหลังก้อนหินอะไรอย่างเงี้ย ให้มันมีมิติอะไรหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นคอนเซปต์เพิ่งคิดได้เมื่อกี้เลย <laughs> ถ่ายวงกลมอะไรอย่างเงี้ย
ถ่ายอะไรดีนะ ไปหาจุดตั้งต้น
ใช่แต่โจทย์ของเราวันนี้นะคะ ก็คืออะไร
คืออะไร
คืออะไรทุกคน social distancing นะคะ เรารู้แล้วว่าวันนี้เราจะมาในคอนเซ็ปต์ห่างไกลแต่ไม่ห่างกัน แต่ไม่รู้เดี๋ยวไปเปลี่ยนทีหลังหรือเปล่า
ยังไงสิ
เดี๋ยวเดินดูในนี้ เดินดูกัน ไม่มีถ่ายคนนี้กันโหลดแฟลชมันไม่รู้ขึ้นเปล่าอะกดเหรอแค่กดเหรอ หรือว่าไม่ถึง หรือว่าหนูจะกระโดดถ่ายกระโดดถ่ายได้ไหม หนึ่ง สอง
เฮ้ยเราว่ามันเกินเมตรหนึ่ง
เออ
<laughs> นี่หนูกระโดดนะหนูกระโดด
นะ
<laughs> มันก็ได้ป่ะพี่ปอ
สุดยอด ใช่ถูกต้อง
นี่คือกูคิดอะไรยากไปหรือเปล่า นี่ไงป้ายวงกลมนี่อ่ะ อุ้ยนี่ไงวงกลม แต่เขาปิดนะ แต่ว่า ขอถ่ายหน่อย เดี๋ยวเขาว่างไงเราก็แบบพาพี่ก็ไปถ่าย
พอมาแบบสยาม Amazing Park เราก็จะนึกถึงแบบตอนเด็กๆ ก็เลยแอบแอบคิดไว้ว่าอยากให้ มีแบบมุมมองตอนที่ยังเป็นเด็กหลงเหลืออยู่
ปิดบริการ
อ้าว
เฮ้ย ถึงแล้วเหรอ Jurassic Adventure นะคะ เข้าไปอันเนี้ยน่ากลัวจริง เพราะเขาอะเอาแบบไดโนเสาร์จริงๆมามึง raptor มาเลยแบบนี่เดี๋ยวกูเป็นอะไรนะ <laughs> ที่เขาฝึกไดโนเสาร์
ผมว่าคนตาบอด
<laughs> คริสแพทปะ
คริสแพท
ใช่ไหม Jurassic ไง
พี่ปอได้ไปกี่โล
น่าจะสามสี่ห้าลูก ใช่ใช่
ใช่ไหม
ค่ะ อันนี้เคยเคยมาสยาม Amazing Park ป่ะคะ
เคยแต่ว่าเด็กมากพี่ปออนุบาลแต่ว่าก็คือส่วนใหญ่จะเลือกจะเล่นแบบสวนน้ำอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออไม่ชอบแบบ
อ๋อ อ๋อ จะไม่ชอบแบบ
<laughs> กลัวแบบตกใจอ่ะไม่ชอบให้ตัวเองแบบเหนื่อยอ่ะ
อืม น่ากลัวมาก คนแม่ไดโนเสาร์
ไอ้น้องเหงา <laughs>
น่ากลัวเหมือนกันเลย
น่ากลัว อยากให้มีคนเอาหัวแบบออกไป
เฮ้ย
<laughs> พี่ปอได้ดมปาก
อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีแบบ
อันนี้ดีอ่ะ
ได้ดมปาก
นี้ดีน่าน่าจะ
เออที่นี่คือเครื่องเล่นหรือเปล่า
พี่ปอดมยาดมแล้วอะ
ใช่ใช่
นี่ เป็นไง แต่แม่งสูงประมาณห้าเมตรชาร์จแฟลช กระโดดเพื่อให้ได้หนึ่งเมตร จ้า พยายามหาอะไรที่เป็นวงกลมเยอะๆมีวงกลมไหม ไม่ได้อะมัน background มันกลืนกัน งานแบบกลมๆแบบเดี่ยวๆ มินิมอลแบบยิง มินิมอลไง
คอนเซปต์ ไม่ถูกทิ้งแต่ทิ้งขว้างนะคะ อันนี้คือ <laughs> คืออะไรเห็นไหมเออ น้องคืออะไรไม่ถูกทิ้งแต่ทิ้งขว้างคือว่าอย่างเงี้ยแหละ เออบ้านผีน่ากลัวไม่เข้าหรอก
ไม่อยากให้มีคนทำท่ายิง <laughs> ใช่ไหม
ไม่ได้ป่ะ
ไม่เห็น เป็นอันนี้ มาที่นี่นะคะก็เหมือนย้อนวันวานกลับไปตอนเด็กอีกครั้งขายของค่ะ โอ้ยหนูอยากถ่ายอันนี้
มีแนวคิดอะไรครับกับการถ่ายป๊อปคอร์นครับ มัน surreal ยังไงครับ
อ๋อมันมันคือคู่สีค่ะ คู่สีโทนเย็นกับคู่สีโทนร้อนใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นอัตราส่วนต่อยี่สิบต่อสิบค่ะ <laughs> ไปเรื่อย
อัตราส่วน
ไม่เห็นน่ากลัวเลย
มันหนึ่งเมตรไปเนี่ย ได้ในนี้ไหมแต่หนูว่ามันก็ได้อยู่น่าจะไม่กลัวอะไรแล้วแหละแต่เรามาทั้งทีนะคะก็เล่นอะไรให้มันคุ้ม
ไม่ไม่แต่ไม่ได้น่ากลัวเออแบบวู้
defense เออ
วู้
แค่แบบป้ามป้ามอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
ใช่ใช่โอ้ยแต่
ไม่พี่ปอ test ก่อนรอบนึงแล้วเดี๋ยวดูนะ
อ่าเดี๋ยวหนูเดี๋ยวถ่าย
มันขนาดนั้นปะวะกูก็กลัวเหมือนกันไม่ใช่อะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น่ากลัวไหมคะ
ไม่เท่าไหร่ครับ
หรอชิวๆเนาะ
ดีปะวะหรือเราควรลุกออกไปจากตรงนี้ถ้าจะอ้วกก็ให้มันอ้วก
เอาจริงๆนะคะมันก็ค่อนข้าง
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
หนูว่าหนูว้า
ไม่ ไม่ จับหน่อยกูจะล้ม จับ จิบจอยมากค่ะใช่ไหม
จุบจอยจุบจอย พักพักพัก
ใช่ไหมใช่ไหม
เอานั่นเดี๋ยวนั่นปอนี่ปอ
โอ้โห
ทำไมเขาเล่นกันชิวขนาดนี้อ่ะ
เราเล่นอันนี้ดีกว่า
มันไม่มีคนไปรีบไป
คนด้วย
รีบไปรีบไป
บ้างได้รูปไหม
ได้ค่ะแต่ว่าถ่ายแบบ ไม่ได้คิดอะไรเท่าไหร่
<laughs> ไม่ได้คิดอะไร
ไม่ได้คิดอะไรเท่าไหร่ โอ้
โอ้โห
ย้อนหลังด้วยเหรอ
อ่า อันนี้ <laughs> อันนี้ safe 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 กูยังห่วงถ่ายอยู่ หมดเวลาหนึ่งชั่วโมงอันเลวร้าย
<laughs> ผ่านอะไรมาไม่รู้
ของแต่ละคนผ่านสมรภูมิรบนะครับก็แต่ละคนมีคอนเซ็ปต์ไม่เหมือนกันไหม
เออ มีมี
อ่ะปอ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 
มี
เอาพี่บอกก่อน
อ๋อคอนเซปต์ social distancing
มันใช่อยู่แล้ว <laughs> มันเป็น social distancing อยู่แล้ว
ห่างไกลไม่ห่างกันห่างฉันแต่ไม่ห่างเธอ
อ่า อ่า
ห่างเราก็ยังมีรัก
นี
ห่าง่ที่พักมาพักบ้านเราได้นะ
<laughs> อะไรเนี่ย
อยากยาวกว่านี้แต่ก็กลัวเวลาหมดพอดีกว่าอะไรอย่างนี้เออแต่ว่าเราไม่เออ
ไม่รู้จะถ่ายอะไรว่างั้นเถอะ
เออ เขาเน้นแบบอ๋อเราคืออันเนี้ยเราได้เป็นสีแดงเราอ่ะอยากได้แบบสีที่มันเปิดแฟลชเราว่าความเปิดแฟลชมันจะเข้ากับเครื่องเล่นหรือสวนสนุกอะไรเงี้ยก็เลยเอา
อ่า
อืม
สีอันเนี้ยมา mix กับสีแฟลชให้มันได้แบบเล่นสีให้มันดูสนุกขึ้นแต่เรื่องอ่ะมันจะแบบไม่ได้มีความสนุกเท่าอะไรอย่างงี้
นี่ เห็นไหม
ห่างไกลไม่ห่างกันตรงไหนไม่รู้
ฟิล์มต้องอย่างนี้
ไปค่ะ
ครับ
คุณน้องลิเกตเลยค่ะ
อ๋อ ของหนูเหรอ <laughs> คือหนูแบบว่าคิดถึงแบบตอนเด็กใช่ไหมแต่จริงๆมันก็มันก็ไม่เกี่ยวนะ
อ่าเกต อ่า
ก็คือแบบ
<laughs> ลากไปลากไป
เออแบบตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยถ้านึกถึงสวนสนุกก็จะนึกถึงแบบตอนเด็กที่มาก็เลยลองนึกถึงมันมันจะมีรูปหนึ่งที่หนูตอนถ่ายตอนเด็กอะเป็นแบบตอนที่ไปสวนสัตว์แล้วก็คือแบบเอากล้องแบบไปจ่อในโพรงไม้เพื่อให้รู้สึกว่าแบบอยู่ในป่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอ้โห
ก็เลยแบบเลยถ้าแบบลองถ่ายแบบนั้นมุมมองที่มันแบบช้อนต่ำลงมา
โอ้โห
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ลึกลึก
หรือแต่จริงไม่ลึกอะไรแบบมุมมองแบบสายตาที่เด็กๆมองแบบไม่คิดอะไรมากแบบคิดน้อยลง
อ๋อ
มันมีช็อตหนึ่งที่หนึ่งเมตรเป๊ะพอดีตอนที่น้องกระโดด
หนึ่งเมตร
<laughs> กระโดด
ถ่ายนักบินอวกาศ
อ้าวไอ้
ติด
เออ
เหี้ย
หรือเปล่าน้ำหมาเอ้า
โดนเหมือนกันนะ
เดี๋ยวมาดูของหนู
พี่ซัก top boy
เดี๋ยวมาดูเดี๋ยว
ไม่รู้ว่าเป็นยังไง
เออแต่เราว่าของลีเกตคือหนึ่งเมตรเป๊ะพอดี
ของหนูกระโดดสูงมาก
ใช่ใช่กระโดดสูงมากพี่ซันคือไปแพ้เลยอ่ะ
เหรอ
หนูก็แบบเกาะไหล่แล้วก็กระโดด
แบบต่อตัวเอียแล้วก็
ใช่ต่อตัว
เหรอ
กระโดดขึ้นอย่า
แล้วกระโดด
โ
งนี้เลย
ใช่
ห
แล้วใครถ่ายเป็นใครถ่าย
อ่ะของพี่ซันของพี่ซัน
แล้วพี่ซัน
ของพี่นะครับก็ตอนแรกก็เดินมาก็เจอกลมๆก็เลยแบบอ่ะเอาเลยคือทุกอย่างกลมหมดคือเราแบบว่า
แล้ว social distance เนี่ยพี่ซัน
เอาก็หนึ่งเมตรไง
อ๋อ
อ๋อ
ขึ้นวอร์เทครอบเดียวก็คือ
<laughs>
คือแบบตอนแรกจะไปหาอะไรกลมๆบนบอลเล็ก <laughs> เผื่อจะมีอะไรเงี้ยอ่ะลีเกตแล้วมารายการ
อืม
Everybody Shoot รู้สึกยังไง
ก็สนุกดีนะ
<laughs> กัดฟันเลย
<laughs> แบบ ได้ได้มาเล่นอะไรแบบน่ากลัวน่ากลัวปกติไม่เล่นไม่แต่ก็ได้กลับมาสวนสนุกอีกครั้งก็สนุกแล้วก็เจอพี่แป๊บเดียวแล้วก็แต่ว่าแบบเป็นอินนะ
อืม
<laughs> อะไรอย่างงี้
<laughs> จนเจอกรีดใส่กัน
แบบ เออกินใส่ก็เลยแบบละลายพฤติกรรมไปแล้วเรียบร้อยสนุกเลยค่ะแบบได้ยกกล้องขึ้นมาถ่ายแบบอะไรแบบไม่รู้เรื่องบ้าง
อืมอืม
เออปกติแบบจะแบบถ่ายรูปแบบตอนไปเที่ยวถ่ายคนถ่ายท้องฟ้าถ่ายภูเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ลองถ่ายอะไรที่มันดูแบบสเปะสปะ
ใช่ สเปซสปะใช่
<laughs> แบบที่ถ่ายมาก็ค่อนข้างสเปะสปะมากแต่ก็สนุกสนุกสนุก
ใช่ ใช่เดี๋ยวออกมามันจะเห็นว่าในมุมมองที่เรามองอ่ะมันสามารถเอามาจัดเรียงให้สวยงามได้เพราะจริงๆแล้วคือถ่ายรูปที่ไหนก็ได้ไม่ต้องรอตอนเที่ยวนี่คือคอนเซ็ปต์ของเรานะครับก็ขอขอบคุณนะครับสยาม
อืม อืม
Amazing Park นะครับที่ให้เรามาใช้สถานที่นะครับขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมรายการ Everybody Shoot ใครๆก็ถ่ายรูปได้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณครับ
ละ ใช่